สวัสดีค่ะทุกคน คดีวันนี้เกิดที่สหรัฐอเมริกา ไปทางเหนือของรัฐไอดาโฮ ในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ปี 2012 ที่โรงเรียนมัธยม วันนี้เป็นวันศุกร์ นักเรียนต่างแยกย้ายกันไปเข้าห้องเรียนของตัวเอง ก่อนที่การเรียนจะเริ่มขึ้นในเวลา 7:30 และมีนักเรียนบางคนอยู่ในโรงอาหาร พวกเขากำลังคุยเล่นกันอย่างสนุกสนาน แต่มีนักเรียนคนหนึ่งเขานั่งอยู่คนเดียว หลังจากนั้นเขาได้ลุกขึ้น เขาเดินไปที่โต๊ะอีกโต๊ะหนึ่ง ซึ่งมีนักเรียนนั่งอยู่ 4 คน จากนั้นเขาได้ชักปืนออกมาแล้วเริ่มยิงหลายสิบนัด มีนักเรียนชาย 3 คนเสียชีวิตทันที เฮลแลนด์อายุ 16 ปี แดเนียลอายุ 16 ปี รัสเซลเขามีอายุ 17 ปี นิกอายุ 17 ปี เขาบาดเจ็บสาหัสและนิกเป็นอัมพาตในภายหลัง นักเรียนอีก 2 คน แนทอายุ 16 ปี และจอยอายุ 18 ปี พวกเขาถูกยิงเช่นกัน แต่ทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ผู้ต้องหาในคดีนี้ โทมัสไมเคิล ทีเจแลนด์ ทีเจเกิดในปี 1994 ในปี 2012 ที่เขาก่อคดี ทีเจมีอายุ 17 ปี พ่อของเขาคือโทมัสและแม่คือซาร่า พ่อแม่ของทีเจแยกทางกันตั้งแต่ที่เขายังเป็นเด็ก ทีเจจึงต้องไปอยู่กับตายายตั้งแต่ที่เขายังเล็ก หลังจากนั้นตอนเขาอายุประมาณ 5 ขวบ ทีเจได้ย้ายไปอยู่กับพ่อของตัวเอง ในปี 2009 ตำรวจถูกเรียกไปที่บ้านของปู่ย่า ดูเหมือนทีเจและลูกพี่ลูกน้องอีกคนของเขาจะลงมือทำร้ายลุงแท้ๆของตัวเอง หลังจากนั้นในเดือนถัดมาทีเจได้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายเพื่อนนักเรียนด้วยกัน ทีเจถูกตั้งข้อหาแต่เขาถูกควบคุมความประพฤติ เขาต้องทำงานรับใช้สังคม หลังจากนั้น 2 เดือนทีเจถูกจับในข้อหาขับรถโดยไม่มีใบขับขี่ นี่เป็นปัญหาเล็กน้อย แต่มันอาจจะนำไปสู่ปัญหาใหญ่ในภายหลัง เพื่อนๆและครูบอกว่าเขาดูเป็นเด็กปกติดี แต่ทีเจมีเพื่อนไม่มากนัก ทีเจเป็นที่รู้จักของเพื่อนๆคือเขาเป็นคนเงียบๆและเก็บตัว เขาไม่ชอบเข้าสังคม เพื่อนบางคนบอกว่าเขาดูมีน้ำใจช่วยเหลืองานในบางครั้งเมื่อมีกิจกรรมที่โรงเรียน ในเช้าวันนั้นที่โรงอาหารในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2012 ทีเจกำลังรอรถบัสเพื่อไปทัศนศึกษา เด็กชายทั้งสี่คนที่นั่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่งกำลังรอที่จะไปทำกิจกรรมข้างนอกอีกที่หนึ่ง ในวันนั้นทีเจใส่เสื้อที่เขียนคำว่านักฆ่า เขานั่งอยู่ด้านหลังของกลุ่มเพื่อน หลังจากเขาได้ยิงใส่กลุ่มเพื่อนทีเจได้วิ่งหลบหนีออกจากโรงอาหาร ระหว่างทางหลบหนีเขาได้ยิงนักเรียนอีกสองคน ในตอนนั้นมีครูพละมาเห็นเหตุการณ์ เขาได้พุ่งเข้าไปขัดขวางและแย่งปืนจากทีเจ ครูอีกคนเมื่อเขาได้ยินเสียงปืน เขารีบวิ่งไปสวมใส่เสื้อเกราะกันกระสุน จากนั้นเขาได้วิ่งไปลากนักเรียนที่ถูกยิงออกมา แล้วทำไมครูถึงมีเสื้อเกราะกันกระสุนในโรงเรียน เป็นเรื่องปกติของครูที่อเมริกาที่ต้องหาอุปกรณ์ในการปกป้องชีวิตตัวเองนอกจากการไปสอนนักเรียน หลังจากนั้นไม่นานทีเจถูกจับตัวไว้ได้นอกโรงเรียน เจ้าหน้าที่ได้ให้สัมภาษณ์ในภายหลังว่าไม่มีคำพูดใดที่สามารถพูดได้ เมื่อคุณต้องรับผิดชอบต่อความปลอดภัยของเด็กนักเรียน 3,100 คน พวกเจ้าหน้าที่จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้แน่ใจว่าโรงเรียนของพวกเรายังคงปลอดภัยต่อไปอยู่ รัสเซลเป็นคนแรกที่ถูกยิง เขากำลังคบหาอยู่กับแฟนเก่าของทีเจ เพื่อนๆบอกว่าทีเจเป็นคนชอบเก็บตัว เขาชอบเก็บซ่อนความรู้สึกและอารมณ์ของตัวเองไว้ เขาเป็นคนที่ชอบนั่งโดดเดี่ยวอยู่คนเดียว เพื่อนนักเรียนที่ถูกทีเจฆ่าตาย พวกเขาไม่เคยทำไม่ดีกับทีเจเลย ปืนที่ทีเจนำมาใช้ก่อเหตุเป็นปืนของลุงของเขา มันถูกเก็บไว้ในโรงนาของปู่ และไม่มีใครในบ้านรู้ว่าปืนหายไปจนกระทั่งทีเจนำมาก่อเหตุ ผู้คนหลายพันคนได้ออกมาร่วมไว้อาลัยให้กับเด็กที่เสียชีวิต ทีเจถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมและพยายามฆ่า เขาต้องถูกพิจารณาคดีในฐานะผู้ใหญ่ไม่ใช่ผู้เยาว์ แต่ทีเจให้การปฏิเสธทั้งหมด ทีเจบอกว่าเขานำปืนไปที่โรงเรียนพร้อมมีด เขายอมรับแค่ว่าเข้าไปในโรงอาหารของโรงเรียนแล้วยิงปืน10กว่านัดใส่กลุ่มนักเรียน ทีเจบอกว่าเขาไม่รู้ว่านักเรียนที่ตายมีใครบ้าง เห็นได้ชัดว่าเขาโกหก นักเรียนที่เสียชีวิตทั้งหมดเป็นเพื่อนของเขาเอง ตอนอยู่ในศาลทีเจอ้างเหตุผลเขามีอาการป่วยทางจิต เขาจำอะไรไม่ได้เลยในวันที่เกิดเหตุ เขาไม่รู้ตัวเลยว่าเขานั้นทำอะไรลงไปบ้าง แต่อัยการได้บอกว่าทีเจโกหก เขาวางแผนไว้ล่วงหน้าโดยการนำปืนและมีดเข้าไปในโรงเรียน ระหว่างการพิจารณาคดีในศาล ทีเจไม่ได้มีอาการสำนึกผิด เขานั่งยิ้มและหัวเราะอยู่ตลอดเวลา คดีนี้ทีเจถูกตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรม 3 คดี เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต และเขาไม่มีสิทธิ์ได้รับทัณฑ์บน ในปี 2014 ขณะติดคุกอยู่ ทีเจได้หลบหนีออกจากคุก เขาหลบหนีออกจากคุกพร้อมเพื่อนนักโทษอีก2คน แต่ทั้งหมดถูกจับตัวกลับมาได้หลังจากนั้น 6 ชั่วโมง ข่าวด่วนผู้ต้องขังที่หลบหนีออกจากเรือนจำไอดาโฮถูกจับตัวกลับมาได้รวมถึงทีเจนักฆ่าในโรงเรียน หลังจากถูกจับตัวกลับมาได้ทีเจถูกย้ายไปเรือนจำที่มีระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสูง และเขาต้องอยู่ในคุกแห่งนั้นไปจนกว่าเขาจะตาย หลังเกิดเหตุการณ์นักเรียนที่โรงเรียนต้องเข้ารับการรักษาอาการสุขภาพจิตจำนวนมาก เด็กนักเรียนจำนวนมากมีอาการเครียดหลังเกิดเหตุการณ์สะเทือนใจที่โรงเรียน นักเรียนจำนวนหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น พวกเขายังมีบาดแผลในใจ และมันต้องใช้เวลาอย่างยาวนานกว่าสภาพจิตใจของเด็กๆจะกลับมาปกติ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน